ต้องบอกว่าอยู่กับผู้จัดคนเก่งนะคะมิสแกรนด์ปราจีนบุรีคุณชัยกับน้องเมนนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าเป็นไงบ้างความรู้สึกก่อนวันนี้
ความรู้สึกก็ต้องขอแสดงความยินดีกับมินนะครับมิสแกรนด์สระแก้ว 2022 นะครับ ซึ่งก็ตัวเต็งนะคุณเต็งมากเต็งจนเราเกรงแล้วก็หลายกระแสบอกว่าจะมงไม่มงแต่ด้วยความที่ความสามารถของตัวน้อง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็การทำร่วมกิจกรรมแล้วก็รอบ ห้องดำ backroom เนี่ยเราได้เห็นตัวตนที่เยอะขึ้น แล้วก็ท่านคณะกรรมการก็ลงมติแล้วล่ะว่ามิสแกรนด์สระแก้ว เหมาะสมที่สุดก็ต้องเป็นน้องมินนะฮะสำหรับปีนี้ ครับผม
นะให้ขอบคุณแฟนๆนางงามที่คอยส่งกำลังใจให้เวทีนี้
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้กำลังใจอาจจะมีการติบ้างแล้วก็เอาติมาเพื่อก่อยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทีมมิสแกรนด์ปราจีนมิสแกรนด์สระแก้ว 2022 ซึ่งตอนนี้เราได้ตัวแทนเรียบร้อยนะฮะเป็นน้องมินก็เป็นตัวแทนสระแก้วพร้อมฟาดแน่นอนสำหรับเวทีมิสแกรนด์ไทยแลนด์นะฮะเวทีใหญ่ในเดือนเมษายนนี้ แล้วก็ร่วมรุ้นขอให้เปิดประตูให้กับสระแก้วหน่อยนะลูกสาวนะ top 5 ไปเลยนะ ปังๆเนาะ
ได้เลย
ครับ
ถึงน้องนางงามบ้างความรู้สึกยังไงบ้างกับเป็นตัวแทนของสระแก้วแล้ว
รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจค่ะ คือเราทุ่มเทเตรียมการประกวดแต่เนื่องจากโควิด มันติดอะไรมาหลายอย่างก็ร่วมเป็นปี วันนี้ก็สิ่งที่ทุ่มเทไปทุกอย่างก็คือหายเหนื่อยแล้วก็ดีใจมากค่ะแม่
ได้เลยหนักใจไหมที่จะต้องไปแข่งกับอีก76จังหวัด
ไม่หนักใจเลยค่ะ ถ้าเรามีเป้าหมายมินว่ามันจะทำอะไรแล้วมันก็มีความสุข ถ้าเราอยากจะทำมัน เรามีเป้าหมายเราจะเอาชนะมัน ทุกอย่างมันต้องมีการวางแผนก่อนล่วงหน้า เพราะฉะนั้นเจอกันค่ะ อีก 76 จังหวัดสระแก้วไม่ยอมใครแน่นอนค่ะ
ขอกำลังใจแฟนๆทั้งประเทศเลยในการเชียร์สระแก้วครั้งนี้
ก็ขอกำลังใจจากแม่ๆพี่ๆแฟนๆนางงามนะคะ แล้วก็พี่น้องชาวพยาบาลที่คอยเชียร์คอย support มินอยู่ก็อยากให้ support ต่อไปนะคะสำหรับศึกครั้งใหม่นี้เวที Miss Grand Thailand ปี 2022 ยังไงก็มินสุทธิดาชัยคำ Miss Grand สระแก้วปี 2022 ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ
ฝาก IG ได้เลยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะสำหรับ IG นะคะแม่ๆค่ะ เข้าไปติดตามกันได้ที่มิน.สุทธิดาค่ะ หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้ค่ะ สุทธิดาชัยคำค่ะ
ได้เลยขอบคุณทั้งสองมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ